สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเนาะ เรามาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม แอดให้เด่นไปที่ สาม หนึ่ง เก้า อ่า เก้าหรือหกเนาะ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ให้วิ่งรูดที่หนึ่ง นอยเฉพาะกิจออก หนึ่ง หก สาม เนาะ หนึ่ง หก สาม ล่าง เก้า ห้า นะคะ อ่า เด่นที่เก้ามาเนาะ ส่วนบนถ้าใครนำหกไปวิ่งไปรูดก็คงได้ หก สาม นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็พิเศษนะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ด ล่าง สอง หนึ่ง เด่นหนึ่ง วิ่งรูดที่หนึ่ง สอง หนึ่ง แอดมีหนึ่ง สอง ตัวที่เน้นด้วยเนาะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ นอยปกติ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม มาตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่สามมาด้วยเนาะ แล้วก็ล่าง ศูนย์ หก อ่า หก มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน วี ไอ พี นะคะ แปดเจ็ดแปด ล่าง สี่ศูนย์ เนาะ อันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ วี ไอ พี ก็มาสองคู่นะคะ พี่น้องจ๋า พิเศษล่างเข้าตัวกลับตัวที่เน้นด้วยเนาะ แล้วก็ปกติเข้าบนตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ยินดีกับพี่ๆที่ อ่านำไปวิ่งไปรูดเนาะ อ่า วิ่งรูดอันนี้อยากให้เน้นปกตินะคะ อ่า ไปตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ อ่า เขียน เขียนชื่อก่อนเด้อพี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า แอดคำนวณนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ตัวเลขเกิดจากการการคำนวณเข้าได้หลุดได้เนาะ อ่ะ ฮานอย อ้าว ฮานอย เออ ใช่แล้วล่ะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวพี่น้องจ๋า นึกว่าเขียนผิด โอ้ยเนาะ แอดกะลงหน้าลงหลังพี่น้องเอ้ย เด่น อ่ะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ มีสี่มีศูนย์ แล้วก็มีเก้านะคะ มีสี่มีศูนย์มีเก้าเนาะ อ่าแอดจะวิ่งรูดที่สี่นะคะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่สี่เนาะ สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามแล้วก็สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ อ่าถ้าชื่นชอบเด้อพี่น้องจ๋าค่อยตามนะคะเดี๋ยวเรามาดูดูตัวที่แอดเน้นนะคะ กล้องแอดก็ไม่ค่อยชัด สำหรับสายวิ่งสายรูดในกลุ่มแอดแยกเป็นหน่อยๆนะคะพี่น้องจ๋า มาเลยนะคะเข้า ปกติ รูดหนึ่งแล้วก็อ่า วี ไอ พี นะคะเข้าบนเข้าล่างเลยเนาะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาได้เนาะพี่น้องจ๋าติดต่อสอบถามได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอดลงไปที่ชุมชนนะคะ อ่าในกลุ่มจะแยกเป็นหน่อยๆให้นะคะ อ่ามา ตามตัวเน้นที่แอดมีเนาะที่แอดทำออกมานะคะ สี่ศูนย์นะคะ สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ดนะคะ อ่าแล้วก็สี่เก้าเนาะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางเนาะนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะอ่าคอมเมนต์ก็จะตอบช้าหน่อยเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าแอดก็ ยังไม่มีเวลาว่างที่จะไปนั่งไล่ตอบคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็อ่าพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านพี่อยู่นะคะไปช้าหน่อยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ